ใครก็ตามนะคะที่เกิดสภาวะหมดไฟหมดแรงในการทำงานเกิดภาวะเบิร์นเอาท์นะคะไม่อยากทำงานอยากอยู่บ้านเฉยๆอยากจะไปนอนโง่ๆริมทะเลแต่ประเด็นก็คือเราจำเป็นที่จะต้องลุกขึ้นมาทำงานอยู่ ทำยังไงบ้างตัวเลขสามารถช่วยได้ไหมมันจะมีคู่เลขอยู่บางคู่เลขค่ะที่จะสามารถกระตุ้นนะคะความอยากกลับมาทำงานเกิดกำลังใจในการทำงานได้ที่ควรจะเป็นองค์ประกอบสำคัญก่อนก็คือเลข1ค่ะคือดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์เป็นดาวแห่งนักสู้ดาวแห่งความทะเยอทะยานดาวแห่งพลังงานธาตุไฟดาวแห่งความเป็นผู้นำถ้าวันนี้เราเพิ่มดาวอาทิตย์หรือว่าเลขหนึ่งเข้าไปในเบอร์หรือในส่วนต่างๆของชีวิตไม่ว่าจะเป็นใน LINE ในชื่อท้าย LINE ในชื่อท้าย IG หรือว่ารหัสเข้าโทรศัพท์เนี่ยมันจะทำให้เลขหนึ่งเนี่ยหรือว่าดาวอาทิตย์เนี่ยกระตุ้น ความอยากจะกลับมาเป็น ผู้นำอยากจะกลับมาทำงานให้กับเราได้เลขที่2ค่ะคือเลข3หรือว่าดาวอังคารดาวอังคารเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญและความเป็นนักรบเพราะฉะนั้นจะทำให้เราเนี่ยสามารถเพิ่มพลังนะคะรวมถึงดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวแห่งธาตุลมจะทำให้เรามีความกระปรี้กระเปร่าในการทำงานมากขึ้น ถ้าพูดมาถึงตรงนี้จะให้ผมใช้คู่เลข1331เหรออาจารย์ไม่ใช่นะคะแต่ให้แยก2เลขนี้ออกจากกันถ้าวันนี้ กรณีที่ว่าเลข1ในพื้นดวงคุณไม่ได้เป็นกาลกินี ให้ใช้เลข1แต่ ถ้าเลข1เป็นกาลกินีให้หันมาใช้เลข3แทนนึกออกไหมคะ เหมือนกันถ้าวันนี้เลข3เป็นกาลกินีให้มาใช้เลข1ประมาณนี้นะทีนี้ยกตัวอย่างคู่เลขให้นะถ้าพวกเราจะนำมาใช้เลขอะไรบ้างที่จะกระตุ้น พลังไฟในตัวเราเนี่ยหรือว่าพลังธาตุลมในตัวเราเนี่ยออกมาอีกครั้งหนึ่ง อย่างเช่นคู่เลขนี้เลยค่ะคู่เลข1551นะคะจะเพิ่มกำลังวังชาเพิ่มระดับของสติปัญญาของเราเนี่ยให้มีมากขึ้นนะคะส่วนอีกหนึ่งคู่เลขเนี่ยก็คือคู่3663ค่ะก็จะเพิ่มเรื่องของเสน่ห์ พลังของการเคลื่อนไหวพลังของการกล้าในการจะออกไปใช้ชีวิตหรือการทำมาหากินได้อีกครั้งหนึ่ง ฝากไว้2คู่เลขนี้นะคะเป็นคู่เลขที่น่าสนใจสำหรับคนที่หมดไฟค่ะ